นึงนะคะมาแล้วเรียบร้อยพี่คิวค่ะคุณวัชเรนจงยังยงผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบล.กรุ๊ปค่ะสวัสดีค่ะพี่คิว
สวัสดีครับ
พี่คิวเรามาเจอกันในวันตลาดเขียว
อ่าใช่ครับ
1,300โอ้โห
ก็ ต้องบอกว่าวันนี้เหมือนจะคุณอนุทินนะครับ น่าจะประกาศครมได้ไม่อย่างช้าสุดก็พรุ่งนี้นะครับที่มีข่าวออกมานะครับก็ทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างคึกคักพอสมควรเลยนะครับ
อ๋อ อืมอืมอืมอื
ก็
ม
มันกลับมายืน1,300ได้เนี่ยก็เป็นอยู่ในทิศทางเรียกว่า sideway up ขึ้นมานะครับค่อนข้างดีเลย
ค่ะ ค่ะนี่เรียกว่าถ้าเป็นแนวโน้มลักษณะแบบนี้มีโอกาสที่จะดีขึ้นต่อเนื่องหรือเปล่าคะพี่
ครับผมมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะครับก็เรียกว่า ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเลยแล้วก็ สร้างจุดสูงสุดใหม่จากแท่งเทียนก่อนหน้าถึง 12 วันทำการเลยนะครับแล้วก็ MACD เนี่ยก็เรียงตัวด้วยเป็น สัญญาณบ่งบอกถึงทิศทางขาขึ้นอีกครั้ง
โอเค MACD มาเนี่ยเราค่อยแบบมีแรงฮึดขึ้นมาหน่อยเนาะ
ครับ
ตัวเครื่องมือที่มันแบบมีความมั่นคงนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะมุมมองของพี่คิวตลาดนะมีโอกาสเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง MACD ก็มีแรงบวกฮึดขึ้นมาแล้วแบบนี้นะคะมีหุ้นตัวไหนหรือมีอะไรกลุ่มอะไรที่เราจะต้องโฟกัสบ้างไหมคะพี่คิว
เราแนะนำ KTC นะครับตัวแรกนะครับก็ทยอยไต่ระดับต่อเนื่องเลยแล้วก็วอลุ่มเข้าด้วยนะครับเป็นวันที่ 4 Low Store MACD ก็มีค่าสัญญาณซื้อนะครับแล้วก็ต้านแรกอยู่ที่
ค่ะ
EMA 75นะครับที่
ค่ะ
31.50 บาทนะครับถ้าผ่านได้ก็ลุ้นทดสอบต้านใหม่อีกต้านหนึ่งก็คือ33บาทนะครับ
โอเคต้านอยู่ที่ 33 บาทนะคะ KTC โอ้ยกโลขึ้นมาสวยเชียวนะสำหรับตัว KTC นะคะโอเคต้าน33 บาทมีตัวอื่นเพิ่มอีกไหมคะพี่คิว
อีกตัวหนึ่งเป็น LH นะครับก็ทำแท่งเทียนเขียวยาวเลยนะครับแล้วก็ปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ MACD ก็เป็นบวกด้วยนะครับแนวต้านอยู่ที่ 4.60 บาทถึง 4.80 บาท นะครับแนวรับ 4.40 บาทจุดคาร์ลอสที่ 4.30 บาทครับ
คัตลอสอยู่ที่4บาท30
30ครับผม
โอเค ตัวเนี้ย วันนี้มันบวกแท่งเขียวยาวแล้ววอลลุ่มเข้ามากเพราะอะไรอะคะพี่
ครับ คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วถ้าดูวันนี้ผมมองว่ากลุ่มอสังหาเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เรียกว่าอ๋อช้าสุดเนาะเขาเรียกว่าปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างทั้งกลุ่มเลยนะครับมองว่า
ค่ะ
อ๋ออาจจะด้วย dividend yield เนี่ยที่ค่อนข้างสูงแล้วก็แนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวลดลงนะครับก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยอาจจะมาหาตัวที่มีปันผลค่อนข้างดีนะครับ
อืมอืม อืมวันนี้ก็เลยทำให้กลุ่มอสังหาต่างๆกลุ่มโอ้โห ตัว LH เนี่ยพุ่งปรี๊ดวอลลุ่มเข้าแน่นเลยนะคะมีโอกาสไปต่อกันได้อีกสำหรับ LH แต่ว่ามีจุด cut loss อยู่ที่4บาท30นะจากพี่คิวนั่นเองนะคะพี่คิวฝากอะไรถึงนักลงทุนนิดนึงค่ะตลาดเขียวแบบนี้ทุกคนกำลังแบบฮึกเหิมฮึกเหิม
ครับ ครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับก็ยังเล่นได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ วาง stop loss ดีๆนะครับตัวไหนมีกำไรก็อาจจะดูแนวต้าน test แนวต้านผ่านไหมถ้าไม่ผ่านก็อาจจะต้อง
ค่ะ
trailing stop ลงมานะครับ
อืมอ๋อโอเคอ่ะจุด stop loss ยังคงสำคัญนะไม่ว่าตลาดจะดีแค่ไหนนะคะก็ต้องระวังความเสี่ยงเอาไว้ด้วยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณพี่คิวมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ